วันนี้เราจะมาคุยเรื่องความทุกข์กันนะครับ มีวิธีที่ผมฝึกกับตัวเองมาตลอดนะครับ แล้วก็ทำให้ผมเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ได้มากขึ้นในสิ่งที่ผมได้ปฏิบัติแล้วกัน ใน อดีตนะครับ ตอนที่ผมยังเป็น นักศึกษามหาลัยอยู่นะครับ ผมจำได้ว่า ช่วงที่ผมมาฝึกอะ นั่งสมาธิในตอนที่ผมไปบวชหลังจากที่ผมเรียนจบแล้วนะครับ ผมมีปัญหากับชีวิต suffer เกี่ยวกับ ความไม่เอาไหนของตัวเอง การไม่พัฒนาตัวเองของตัวเอง ความไม่ก้าวหน้าในชีวิตของตัวเอง แล้วเราก็รู้สึกแบบทุกข์ เพราะเราคาดหวังอยากจะให้ตัวเองดีขึ้น เราอยากจะทำให้ทุกอย่างมันโอเค แต่มันไม่โอเค คือเนี่ยเราเกิดความคาดหวัง พอมันไม่เป็นอย่างที่หวัง เราก็เกิดความทุกข์ นี่คือเรากำลังใช้ความคิด ยึดติดกับอนาคต มองภาพรอบๆ แล้วก็อยากจะเอาแบบนั้นเป็นเยี่ยงอย่าง อิจฉาคนรอบข้างเอ่ยอะไรเอ่ย ชีวิตไม่มีความสุขครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะยอมรับและพอใจในปัจจุบันของเราได้เลย เราก็เลยพยายามถีบตัวเองทะเยอทะยานกดดันทำทุกวิถีทางให้มันเกิดขึ้น แต่พอยิ่งทำแบบนั้น ผมยิ่งห่างไกลจากเป้าหมายครับ เกิดความเครียด เกิดความกังวลนอนไม่หลับ แล้วก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่เคยทำให้ตัวเองมีความสุข ไม่เคยยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่เคยรักตัวเอง รู้สึกเกลียดชังตัวเอง ณ วันหนึ่ง ก็แย่ครับ สุขภาพร่างกายไม่ดีอยู่แล้วครับ สุขภาพจิตแย่ เลยมาฝึกสมาธิ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมได้มาเจอกับตัวเองจริงๆนะครับ ตอนที่ผมไปบวชผมจำได้ว่าตอนที่เราฝึกอ่ะก็จะมีพี่ๆรุ่นพี่ที่เขาบวชมาก่อนผม แล้วก็อาจจะฝึกสมาธิมาก่อนผม เขาปฏิบัติได้ดีมากเลย เห็นการพัฒนาเห็นสิ่งต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของพี่ๆเขา แล้วผมก็มานั่งตั้งคำถามกับตัวเอง วันหนึ่งที่ผมกลับมานั่งฝึกกับตัวเองที่บ้านนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบๆ2 ปีครับ แต่ไม่ได้นั่งทุกวันนะ พอเรานั่งแล้วแบบ เรานั่งเข่งไป เรานั่งไม่มีความสุข เพราะว่าเราติดการยึดติดความคาดหวังมาตลอด เราอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จเร็วๆ แต่ในความเป็นจริง พอวันหนึ่งเรามาตกผลึกเราได้รับรู้ว่ามันไม่มีหรอกครับ ทางลัดไม่มีครับ ถ้าทางลัดมีสุดท้ายก็โกงทุกคนแล้วถูกไหมฮะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรหนีธรรมชาตินี้ได้ครับ ก็เลย ยอมบอกกับตัวเองว่าเราขอฝึกในแบบที่เราชอบแล้วกัน ตอนนั้นกลับมาฝึกกับตัวเองแล้วนะครับ ก็เลยได้ตกผลึกนะครับ ได้เกิดอาการความรู้สึกเบาสบาย ความรู้สึกแห่งการไม่คาดหวัง การเกร็ง การเครียด การตึง เราวางออกทั้งหมด แล้วเราก็มาเริ่ม ฝึกแบบสบายๆ ผ่อนคลาย วันนั้นของที่เก็บไว้ทั้งหมดได้รับหมดเลยครับ คือหมายถึงว่าการนั่งอ่ะไม่มีการสูญเปล่านะครับ การฝึกสมาธิไม่มีการสูญเปล่า ต่อให้คุณนั่งแล้วไม่นิ่งเลยครึ่งชั่วโมง ก็ได้รับแน่นอนครับ หลวงพ่อวิริยังท่านเคยบอกว่าแค่หลับตา แล้วก็บริกรรมพุทโธเพียงอยู่กับการพุทโธหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าได้อานิสงส์แล้วเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่ามนุษย์เราอะครับปกติโลกใบเนี้ย ดึงให้เราอยู่กับความคิดตลอดแค่เราเอาง่ายๆโทรศัพท์คือปัจจัยสำคัญ ในยุคนี้เราจะเห็นว่ายุคนี้คนเรามีสมาธิสั้นมากไม่สามารถโฟกัสอะไรยาวๆได้เพราะอะไรครับ เพราะแค่ทุกครั้งเราเลื่อนฟีดในโซเชียล3วินาทีเราเจอ1ฟีดแล้วใน1นาทีเราเจอทั้งหมดโดยเฉลี่ยประมาณ20ฟีด สมองของเราอะครับเกิดการคิดทำงานปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่รู้ตัวเพราะเราไม่มีสติเท่าทันสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นเราจะเห็นว่าคนในยุคนี้ทุกข์ง่าย แล้วก็จัดการความคิดตัวเองได้ยาก มีความสุขได้ยากขึ้น โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรกับชีวิตของเขา ดังนั้นวันนี้ เรามาคุยเรื่องความจริงตรงนี้กันดีกว่านะครับอย่างยกตัวอย่างผมเนี่ย คุณเคยลองเข้าไปเช็คโทรศัพท์ตัวเองไหมครับเข้าไปที่การตั้งค่าก็ได้ครับแล้วก็มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เราสามารถดูได้ว่าในวันหนึ่งเราเล่นโทรศัพท์กี่ชั่วโมง นะครับ เราแบบไม่หลอกตัวเองอะเราลองไปดูซิว่าเราเล่นประมาณ1วันเนี่ยเล่นกี่ชั่วโมงใน1ชั่วโมงอย่างตัวอย่างผมนะครับประมาณ4ชั่วโมง ในก่อนหน้านี้นะพอเล่น4ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเราลองนึกดูว่า เรานอน8ชั่วโมงอะ เราใช้ชีวิตอยู่16ชั่วโมง1ใน4ของชีวิตของเราอยู่กับโทรศัพท์ พอเป็นแบบนั้น เวลาสิ่งต่างๆเข้ามาเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าในสิ่งที่อยู่ในมือถือเป็นสิ่งปรุงแต่งทั้งหมด ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับ คนเกี่ยวกับการกระทำสิ่งดีสิ่งไม่ดีทำให้เราเกิดการตัดสินได้ง่ายทำให้เราเกิดการอิจฉาได้ง่ายทำให้เราเกิดการปรุงแต่งได้ง่ายมากและสิ่งเหล่านี้เข้ามาเร็วๆมากๆเรารับไม่ทันเพราะกำลังสติของเราไม่เคยฝึกเลย นะครับ พอเป็นแบบเนี้ย เราต้องแยกก่อนว่าอันไหนคือความคิดอันไหนคือการอยู่กับปัจจุบันความรู้สึกตัวนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถ เห็น ในสิ่งที่เข้ามาหาเราได้ แล้วเรามีสติรู้เท่าทันในสิ่งที่เรา สัมผัสได้ เราจะไม่มีทางทุกข์ครับ เราจะแทบไม่มีทางทุกข์เลยเพราะนี่เป็นสิ่งที่ผมฝึกกับตัวเองมาเหมือนกัน อันดับแรกนะครับเวลาเราคิดอะ ลักษณะของความคิดคือเราไหลไปกับมันเกิดทำไมเราต้องอยู่ตรงนี้ทำไมเราถึงไม่ได้เกิดความคาดหวังทำไมเราถึงไม่ได้สักทีทำไม ต้องเกิดขึ้นอดีต นะแล้วก็เนี่ยเกิดคำถามวนเวียนซ้ำๆลักษณะของคำถามเนี่ยก็จะคือลักษณะของความคิดจะเกิดคำถามอยู่ตั้งอยู่ตลอดเวลา ทำไมเป็นแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้เฮ้ยเมื่อไหร่จะมามีคำถามเอ้ยเมื่อไหร่จะได้เฮ้ยจะต้องทำยังไงเกิดความสับสน สังเกตไหมครับว่าพอมีคำว่าทำไมเมื่อไหร่ยังไงเอายังไงจะเป็นแบบไหน เกิดความกลัวความกังวลทั้งสิ้นครับ และสิ่งเหล่านี้คือความทุกข์กว่า 90% ที่มนุษย์เราพบเจอนะครับทั้งที่ความจริงสิ่งเหล่านี้เราสามารถวางได้ครับนี่คือข่าวดี เราไม่จำเป็นต้องคิดแบบนี้ก็ได้ แล้วเราสามารถใช้ชีวิตด้วยการไม่ตั้งคำถามหรือคิดแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาได้ครับ เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ทุกวันเนี่ยปัญหาคือคิดมากไป คิดไม่จบไม่สิ้น คิดไม่มีวันจบ แล้วก็กลัวกังวลบางทีกลายมาเป็น ความเครียด อนาคตหรือบางคนย้อนอดีต ไม่สามารถปล่อยวางได้ ไม่สามารถยอมรับได้ ก็เกิดการตั้งคำถาม เสียดายจังเลยอยากจะย้อนเวลากลับไปก็ทำไม่ได้ ทุกทั้งนั้นเลยถูกไหมครับ การที่เรามีสติเนี่ยคือการดึงตัวเองกลับมาในปัจจุบัน แค่เราอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออกณจังหวะนั้นเราคิดไหมไม่คิดถูกไหมเราไหลไปกับความคิดอยู่ นี่คือแนวทางการฝึกแล้วนะครับ ไหลกับความคิดอยู่ สักพักหนึ่งถ้าเราฝึกสมาธิอยู่ เราจะรู้สึกตัวว่าเฮ้ย เรานั่งสมาธิอยู่นะ มันจะมีเหตุและปัจจัยบางอย่างดึงเรากลับมา เมื่อช่วงเวลาเหมาะสม เราก็กลับมาอยู่กับการบริกรรม การอยู่กับบริกรรมเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไร ดูเหมือนน่าเบื่อ ดูเหมือนไม่ได้อะไร แต่ได้มากๆเลยครับ เราต้องจะตัดสินผ่านมุมมองของความคิดว่า การจะได้อะไรต้องทำต้องนู่นนี่นั่น ไม่จริงครับ การที่เราอยู่ว่างสงบเบาสบายง่าย และทำดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ทำซ้ำๆเนี่ยจะเกิด สิ่งที่เรียกว่า สมาธิครับ แล้วสมาธิเนี่ยสามารถที่จะดึงเรากลับมาในจุดที่เราสามารถรู้ตัวได้ เมื่อเราฝึกสมาธิอยู่ ในการนั่งเฉยๆเนี่ยแหละครับ หรือการใช้ชีวิตการอะไรก็ได้ การกำหนดรู้ทำไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะมีส่วนที่เรียกว่าความรู้สึกตัว หรือสติเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้น สติคือธรรมชาติรู้อารมณ์ ก็คือรู้ตัวนั่นเอง เวลาคิดรู้ไหมว่าคิด เวลาคิดรู้ไหมว่าคิด แค่เนี้ย ช่วงแรกๆคือ คิดปุ๊บรู้ดึงกลับมา เฮ้ยทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ หรือเราจะดึงอยู่ในการบริกรรมก็ได้ ใช้ชีวิตก็บริกรรมได้ครับ บางคนเนี่ยสามารถบริกรรมได้ตลอดเลยนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไอความคิดปรุงแต่งไอหมอก ไอการปรุงแต่งหมอกต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มหายไป เราเริ่มที่จะเลิกทุกข์โดยที่ไม่จำเป็นแล้ว พอเราทำแบบนั้นต่อยอดไปเรื่อยๆนะ จะเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นก็คือว่าไอการที่เราอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆขึ้นน่ะ เราจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่างในชีวิตของเรา เราจะเริ่มเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา อย่างเช่น เฮ้ย ไอสิ่งที่เราเคยทุกข์มาตลอดอ่ะ มันไม่มีเรื่องอะไรเลยนะ เราคิดไปเอง เคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราให้คำปรึกษาเพื่อนในเรื่องเดียวกับเราอ่ะทำไมเราปรึกษาได้ทำไมเราเป็น ศิลานีที่ดี เราเป็นที่ให้คนที่ให้คำปรึกษาที่เก่งมาก เป็นเพราะว่าเรื่องนั้นไม่ได้เกิดกับเรา เราไม่ได้เอาใจไปยึดเกาะกับเรื่องนั้น เราสามารถวางใจได้ แล้วความสามารถในการวางใจคือเราต้องตั้งตรงอยู่ในปัจจุบัน เพราะห้วงเวลาอดีตกับอนาคตเป็นภาพลวงตาไม่ใช่ของจริง เราแค่ต้องทำตรงนี้ให้เกิดขึ้น สม่ำเสมอขึ้น เวลาเกิดความคิด เห็นความคิดไหมฝึกสติก่อน ฝึกสมาธิฝึกสติพอไอการที่อยู่การบริกรรมเนี่ยทำไปเรื่อยๆเราจะเกิดความ เป็นนิสัยความเคยชิน เห็นมันจะเห็นบ่อยขึ้นเห็นแล้วดึงกลับมาเวลาความธรรมชาติความคิดเวลาถูกเห็นจะดับ อยู่กับการบริกรรมดูไปดูไปดูไปทำไปเรื่อยๆเกิดความบ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆอดีตจะไม่เกิดขึ้นอนาคตจะไม่เกิดขึ้นเราจะอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้นและห้วงเวลาปัจจุบันข่าวดีคือไม่มีทางที่คุณจะทุกข์ได้เลย นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ คนขับรถปาดหน้าคุณอะ ถ้าคุณอยู่ในปัจจุบันอะรถมันปาดไปแล้วอะคุณไม่ย้อนกลับไปคุณทุกข์ไม่ได้ โดนรถปาดหน้าไม่ทุกข์แต่การคิดถึงรถปาดหน้าต่างหากที่เป็นทุกข์ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับร่างกายคุณไม่ใช่ทุกข์แต่การคิดถึงความเจ็บปวดไม่จบไม่สิ้น ต่างหากนั่นคือความทุกข์นะครับดังนั้นอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมเปิดกลุ่มสมาธิอยู่นะครับฟรีออนไลน์เปิดมาปีครึ่งแล้วมาฝึกด้วยกันครับ สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่ม ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์หรือทักข้อความมาหาผมได้นะครับแล้วเดี๋ยวไปนั่งกันครับบ๊ายบาย